สวัสดีครับทุกๆคนครับผม ครอบครัวตัวอ้วนพากินพาลุย พาพากันมากินข้าวนอกบ้านครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งยายเฮ็ดหยังครับ
ซิม
ยายเฮ็ดหยังยาย
ซิมก่อนเอามือค่ะ
ได้แบบแบบ
ได้บ่
ได้แซ่บ
เฮ็ดหยังกินยาย
ยำปลาหมึก
ยำปลาหมึก
ยำปลายำปลาร้าปลาหมึก
ครับ
มาเด้อมาเด้ออ้าว
ยำปลาหมึกมีมีสะตอครับผมใส่สะตอแล้วก็ ทอดซิ้นหลอดอ่า แล้วก็มี ผัก แตงกวาแครอท ข้าวโพดอ่อน ผักสลัดครับผม
กินข้าวป่าแอปเปิ้ลก็มี
ครับ พากันมากินข้าวนอกบ้านครับมื้อนี้
ฝรั่งก็มี
ครับ
เอาเลยลุยเลยตั้ม
ลุยละ หิวคักละลุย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 โลด
เดี๋ยวไปกินค่ะ เลยกินเลยตั้มลุยเลยธรรมชาติ
เอาลุยๆเลยลูกครับ
กินเลยหิวก็กินลูก
ลูกชายหิวแล้วครับลูกชายจะลุยก่อนแล้วครับ แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
ได้บรรยากาศครับผม
มาเลยมาเลย เอา
เอาทุกคนครับผมมานะครับกิน ยำครับ ยายกับลูกชายครับ มีซิ้นหลอดครับผม
โอ้ย
ครับ
มันเยิ้มๆหยุด
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ให้
ญาติกันบอก เอาผิดขอโทษนะ
เป็น วิดีวิดีโอยาวครั้งแรกนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกๆคนนะครับผม ฝาก กดติดตามกดไลก์กดแชร์ช่อง ครอบครัวตัวอ้วนแหน่เด้อครับ เป็นช่องเล็กๆ
แซ่บ